คุณเคยสังเกตไหม ว่าทำไมบางครั้งเรามีทุกอย่างที่คิดว่าต้องการ แต่กลับไม่เคยรู้สึกพอเพียง เงินทองบ้านรถความสำเร็จหรือแม้แต่ความรักที่หวังไว้ ทุกอย่างเหมือนจะเติมเต็มชีวิต แต่ในใจกลับว่างเปล่า ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การสะสม ไม่ใช่การมีมาก ไม่ใช่การได้ตามที่ใจปรารถนา เพราะใจมนุษย์ไม่เคยหยุดนิ่ง มันมักเรียกร้องสิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมอยู่เสมอ ดังนั้น หากเรายังคงยึดติด ยังมุ่งหา ยังมองว่าความสุขอยู่ที่การได้ เราจะไม่มีวันพบความสงบที่แท้จริง แต่ลองมองกลับกัน ลองถามตัวเองว่า หากเราละวางสิ่งที่ไม่จำเป็น หากเราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ที่ไม่สร้างสันติภาพให้ใจ ถ้าเรารู้จักพอเพียงในสิ่งที่มี แม้เพียงน้อยนี้ แต่ใจกลับสงบ มันจะต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้น เมื่อใจเราไม่ถูกรั้งด้วยความอยาก ใจเราไม่ถูกขังด้วยความกังวล ใจเราไม่ติดกับความไม่เที่ยง เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของทุกลมหายใจ ทุกย่างก้าว ทุกความเรียบง่ายในชีวิตที่เคยถูกมองข้าม ความสุขที่แท้จริงคือความเข้าใจว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ความสุขที่แท้จริงคือการวางมือจากความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความสุขที่แท้จริงคือการได้เป็นตัวของตัวเอง โดยไม่ถูกพลังแห่งความอยากครอบงำ เมื่อใจเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ความทุกข์ที่เคยหนักอึ้งก็เริ่มคลายเบา ความวิตกกังวลที่เคยลากเราไปตามกระแสชีวิตก็เริ่มสงบ และแม้โลกนี้จะไม่เปลี่ยนไป โลกยังคงหมุนอย่างที่มันหมุน แต่เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน ด้วยใจที่ไม่หวั่นไหว เพราะแท้จริงแล้ว ความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราได้มา แต่ความสุขอยู่ที่ความสามารถของเราในการปล่อยวาง ปล่อยวางความทุกข์ ปล่อยวางความกังวล ปล่อยวางความยึดมั่น และเมื่อใจปลอดโปร่ง เราจะพบว่าสิ่งที่เรามองหาอยู่ไกล อาจอยู่กับเราเสมอ ทุกลมหายใจ ทุกช่วงเวลา ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นครู สอนให้เรารู้จักปล่อยวาง สอนให้เรารู้จักสงบ และสอนให้เรารู้ว่า ความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่ได้มากแค่ไหน แต่ความสุขอยู่ที่ปล่อยวางได้มากแค่ไหน คุณเคยรู้สึกไหมว่าทำไมชีวิตของเราบางครั้งถึงเหมือนวิ่งตามความสุขแต่ยิ่งวิ่งกลับยิ่งเหนื่อย คุณเคยมีทุกสิ่งที่คิดว่าต้องการแล้วแต่ใจกลับยังว่างเปล่าอยู่ไหม เงินทองที่สะสมมานานความสำเร็จที่เคยตั้งใจฝันร้ายหรือความปรารถนาที่ไม่เคยจบสิ่งเหล่านี้เคยทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังมีชีวิตที่สมบูรณ์แต่ลึกๆในใจกลับรู้สึกว่าบางอย่างยังขาดหายไป เรามักถูกสอนให้เชื่อว่าความสุขอยู่ที่การได้การมีการประสบความสำเร็จการเป็นที่ยอมรับ เรามักคิดว่าถ้าเรามีมากพอ หากเราทำสำเร็จทุกอย่างในชีวิตเราจะมีความสุข แต่ความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้นเพราะใจมนุษย์ไม่เคยหยุดนิ่ง มันเป็นธรรมชาติของใจที่อยากได้มากขึ้นเรื่อยๆ อยากได้สิ่งใหม่ อยากได้สิ่งที่ดีกว่า อยากได้สิ่งที่ยังไม่มี เมื่อเราได้สิ่งหนึ่งเราก็เริ่มมองหาสิ่งต่อไป เมื่อเราทำสำเร็จเป้าหมายหนึ่งเราก็สร้างเป้าหมายใหม่ และทุกครั้งที่เรามองไปข้างหน้าเพื่อให้ได้สิ่งใหม่เรากลับลืมชื่นชมสิ่งที่เรามีอยู่ตรงหน้า เราลืมที่จะหายใจช้าๆ ลืมที่จะสัมผัสความสุขง่ายๆในชีวิตประจำวัน เราลืมที่จะสงบใจ เราลืมที่จะยิ้มให้กับตัวเอง และเมื่อเราไม่มีความสุขกับสิ่งที่เรามีเราก็วิ่งตามความสุขที่อยู่ไกลออกไป แต่ลองคิดดูว่าถ้าเราหยุดสักนิด ถ้าเราลองถามตัวเองด้วยความซื่อสัตย์ เราจะพบว่าความสุขแท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่การได้ แต่ความสุขอยู่ที่ใจของเราเอง ทุกครั้งที่เราหยุด ทุกครั้งที่เราสงบ ทุกครั้งที่เราหายใจช้าๆ เราเริ่มเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความคิด เราเริ่มเข้าใจว่าความสุขไม่จำเป็นต้องได้มาเพื่อมีอยู่ ความสุขเกิดขึ้นจากใจที่สงบและอิสระ ลองสังเกตใจตัวเองตอนนี้ คุณรู้สึกกังวลไหม คุณรู้สึกอยากได้อะไรอีกไหม คุณรู้สึกว่าบางสิ่งยังไม่สมบูรณ์หรือเปล่า นี่แหละคือสัญญาณที่บอกเราว่าใจยังถูกความอยากครอบงำ และสิ่งเดียวที่จะปลดปล่อยใจจากความทุกข์นี้ได้คือการเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการทิ้งทุกสิ่งในชีวิต มันไม่ได้หมายถึงการไม่ทำอะไรเลย แต่หมายถึงการเข้าใจและยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง ทุกความปรารถนาทุกความสำเร็จทุกสิ่งที่เราได้มาทุกสิ่งที่เรากำลังตามหา ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เมื่อใจเราเข้าใจเรื่องนี้ ใจจะเริ่มเบา ใจจะเริ่มสงบ ใจจะเริ่มรู้จักความสุขที่แท้จริง และสิ่งที่เราเคยคิดว่าขาดหายไปจะเริ่มเต็มขึ้นด้วยความสงบภายใน ลองคิดดูว่าในช่วงเวลาที่เราหยุดสักนิด ปล่อยมือจากความอยาก
ใจจะสงบและกว้างขึ้น เราจะเห็นความงดงามของชีวิตรอบตัว แม้สิ่งเล็กน้อยที่สุดเช่นแสงแดดยามเช้าเสียงลมพัดเบาๆกลิ่นดินหลังฝนตก สิ่งเหล่านี้เป็นความสุขที่แท้จริง สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยไม่ต้องมีใครมาให้ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะใจของเราเปิดรับมัน และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่ความสุขอย่างแท้จริง เมื่อเราหยุดถามว่าต้องได้อะไรอีก เมื่อเราหยุดวิ่งตามความสุขที่อยู่ไกลออกไป เมื่อเราหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เราจะพบว่าความสุขอยู่ที่นี่แล้ว อยู่ในลมหายใจของเรา อยู่ในหัวใจของเรา อยู่ในทุกช่วงเวลาที่เราเลือกสงบใจ ทุกคำถามที่สะกิดใจเรา ทุกความรู้สึกที่ทำให้เราหยุดคิด ทุกช่วงเวลาที่เราหายใจอย่างตั้งใจ ล้วนเป็นการสะกิดให้เรากลับมาที่ตัวเอง กลับมาที่ความสงบภายใน กลับมาที่ความสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใด และเมื่อเราตระหนักถึงเรื่องนี้ เราเริ่มเห็นว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องของการได้หรือการสูญเสีย แต่เป็นเรื่องของการอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ การรับรู้การปล่อยวาง การให้ใจได้สงบ ทุกลมหายใจทุกการปล่อยวางทุกความสงบ คือความสุขที่แท้จริง และเมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้
เราจะไม่ต้องวิ่งตามความสุขอีกต่อไป เราจะไม่ต้องดิ้นรนเพื่อได้สิ่งใด เพราะความสุขอยู่ที่ใจของเรา อยู่ที่ความสามารถของเราในการปล่อยวาง และนี่คือคำถามสำคัญที่สุดที่อยากให้คุณถามตัวเอง คุณพร้อมหรือยังที่จะหยุด ที่จะสงบ ที่จะหายใจ ที่จะปล่อยวาง เพื่อพบกับความสุขที่แท้จริง เรามักถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าความสุขอยู่ที่การได้การมีและการประสบความสำเร็จ เรามักเชื่อว่าถ้าเรามีบ้านใหญ่รถหรูเงินทองมากมายหรือชื่อเสียงและตำแหน่งที่สูงเราจะมีความสุข เรามักคิดว่าการมีทุกสิ่งตามที่ใจปรารถนาจะทำให้ชีวิตสมบูรณ์ แต่ลองสังเกตตัวเอง หลายครั้งที่เราได้สิ่งที่อยากได้ แต่กลับรู้สึกว่างเปล่า หรือบางครั้งเมื่อเราทำงานหนักเพื่อความสำเร็จ เรากลับรู้สึกเหนื่อยล้าไม่มีความสุขจริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเข้าใจ เพราะความสุขแท้จริงไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก แม้เราจะได้ทุกสิ่งที่คิดว่าเป็นความปรารถนา แต่ถ้าใจของเราไม่สงบ ถ้าใจของเราไม่เข้าใจความจริงของชีวิต เราก็ไม่สามารถมีความสุขได้จริงๆ มนุษย์มักสับสนระหว่างความสุขกับความพอใจชั่วคราว
เรามักคิดว่าการได้สิ่งใหม่การมีสิ่งที่ดีกว่าหรือการชนะใครสักคน จะทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าและมีความสุข แต่ความจริงคือสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงความสุขชั่วคราว เมื่อได้มาไม่นานก็จะจางหาย และเราก็เริ่มอยากได้สิ่งอื่นต่อไป นี่คือวัฏจักรที่ไม่สิ้นสุด การวิ่งตามความสุขภายนอกนี้ทำให้ใจเราเหนื่อยล้ามันเหมือนกับการพยายามเติมน้ำลงในแก้วที่รั่ว ไม่ว่าเราจะเติมมากแค่ไหน น้ำก็ไหลออกไปอยู่ดี การสะสมสิ่งของและความสำเร็จไม่สามารถเติมเต็มใจเราได้ถ้าใจยังไม่สงบ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามี แต่ขึ้นอยู่กับความเข้าใจของเรา ขึ้นอยู่กับว่าใจของเราปลอดโปร่งหรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่าใจของเราสามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นได้หรือไม่ ลองสังเกตคนรอบตัวเรา คนที่มีทุกสิ่งตามที่คิดว่าอยากได้ บางคนกลับไม่เคยมีความสุขจริงๆ บางคนรู้สึกว่าชีวิตขาดอะไรบางอย่างอยู่เสมอ เพราะใจยังถูกความอยากครอบงำ ใจยังไม่สงบ ใจยังคิดว่าต้องได้สิ่งใหม่ต้องมีสิ่งใหม่ไม่เคยพอเพียง นี่คือความเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวงเกี่ยวกับความสุข เรามักคิดว่าถ้าเรามีมากขึ้นจะมีความสุขมากขึ้น
เรามักคิดว่าความสุขอยู่ที่การได้มา แต่จริงๆ แล้วความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง อยู่ที่ใจของเราเอง เมื่อใจเราไม่ถูกความอยากครอบงำ เมื่อใจเราไม่ถูกความเปรียบเทียบทำร้าย เมื่อใจเราไม่ติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยง เราจะพบความสุขที่แท้จริง ความสุขจะเกิดขึ้นแม้เราจะมีเพียงน้อยนิด ความสุขจะเกิดขึ้นแม้สิ่งรอบตัวจะไม่สมบูรณ์แบบ เพราะความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก แต่เกิดจากการรับรู้การเข้าใจและการปล่อยวางภายในใจของเรา ลองนึกถึงช่วงเวลาที่เราสงบ ช่วงเวลาที่เราหยุดคิด ช่วงเวลาที่เราหายใจช้าๆ ช่วงเวลาที่เรามองรอบตัวด้วยความเข้าใจ เราอาจพบว่าความสุขอยู่ในสิ่งง่ายๆรอบตัว รอยยิ้มของคนที่เรารัก เสียงลมพัดเบาๆ แสงแดดยามเช้า ความอบอุ่นของร่างกาย กลิ่นดินหลังฝนตก สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องซื้อหาไม่ต้องแข่งขันไม่ต้องกังวลใดๆ แต่เราไม่เคยเห็นเพราะเรามัวแต่ตามหาความสุขที่อยู่ข้างนอก นี่คือความเข้าใจผิดของคนส่วนใหญ่ เรามองว่าความสุขต้องได้มาต้องมีมากต้องดีเลิศ แต่จริงๆ แล้วความสุขอยู่ที่ใจเรา อยู่ที่การเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้น อยู่ที่การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต อยู่ที่การปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น เมื่อเรามีความเข้าใจนี้แล้ว ทุกความทุกข์จะลดลง ทุกความวิตกกังวลจะคลายเบา ทุกความปรารถนาที่ไม่สิ้นสุดจะสงบลง เราจะเริ่มเห็นชีวิตในมุมใหม่ เราจะเริ่มมีความสุขอย่างแท้จริง และนี่คือคำสอนสำคัญที่สุด ความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามี แต่ขึ้นอยู่กับใจของเรา ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราในการปล่อยวาง และขึ้นอยู่กับความเข้าใจว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เมื่อใจเราเข้าใจเรื่องนี้ ความสุขจะเกิดขึ้นเอง ไม่ต้องวิ่งตาม ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องเปรียบเทียบ เพราะใจของเราจะสงบ ใจของเราจะเปิดกว้าง และในความสงบนี้เอง เราจะพบความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใดภายนอก แต่เกิดขึ้นจากใจของเราเอง ทุกช่วงเวลาที่เรารู้ตัวทุกลมหายใจทุกการปล่อยวาง ล้วนเป็นหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง นี่คือความจริงที่คนส่วนใหญ่มองข้าม และเป็นสิ่งที่อยากให้คุณเริ่มสังเกตเริ่มฝึกและเริ่มเข้าใจ เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้ แต่ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง และเมื่อใจเราเรียนรู้เรื่องนี้
ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณเคยสังเกตตัวเองไหม ว่าทำไมใจของเรามักไม่เคยหยุดนิ่ง ว่าทำไมเราถึงมักอยากได้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยหรือใหญ่โต ความอยากในใจมนุษย์ดูเหมือนไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อเราได้สิ่งหนึ่ง ใจของเราก็เริ่มมองหาอีกสิ่งหนึ่ง เมื่อเรามีบางสิ่ง ใจของเราก็ไม่เคยพอ มันเริ่มคิดว่าต้องได้สิ่งที่ดีกว่า ต้องได้สิ่งที่มากกว่า ต้องได้สิ่งที่ยังไม่มี นี่คือธรรมชาติของใจมนุษย์ ซึ่งหลายครั้งเราไม่ทันสังเกต เราแค่รู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่างเปล่า รู้สึกว่าชีวิตไม่เคยสมบูรณ์ เพราะใจถูกความอยากครอบงำ เรามักเข้าใจผิดคิดว่าการมีสิ่งใหม่จะเติมเต็มเรา เรามักวิ่งตามความสุขที่อยู่ข้างนอก เรามักเชื่อว่าการได้สิ่งที่ต้องการคือความสุขที่แท้จริง แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม เพราะความอยากไม่สิ้นสุด ทำให้ความสุขแท้จริงไม่เคยมาถึง ทุกครั้งที่เราได้สิ่งที่อยากได้ เราจะพบว่ามันไม่ยั่งยืน ใจเริ่มอยากสิ่งอื่น และความสุขชั่วคราวก็จางหายไป นี่คือวัฏจักรที่ไม่รู้จบ เรามักถูกพาไปตามกระแสของความอยาก ความอยากทางวัตถุ ความอยากทางชื่อเสียง ความอยากทางความสัมพันธ์
ความอยากเหล่านี้เหมือนลูกคลื่นที่ไม่เคยสงบ เราไม่เคยอยู่กับความสุขที่มี เราไม่เคยพอเพียงกับสิ่งที่เป็นอยู่ ใจมักคิดไปข้างหน้า อยากได้มากขึ้น อยากมีมากขึ้น อยากเป็นมากขึ้น และทุกครั้งที่เรายังไม่ปล่อยวาง เราจะรู้สึกว่าชีวิตไม่เคยพอ แต่ลองสังเกตความจริง ความอยากเป็นธรรมชาติของใจ ไม่ใช่สิ่งผิด ไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย แต่เป็นสิ่งที่ต้องรู้จักและเข้าใจ หากเราไม่เข้าใจ มันจะครอบงำเรา มันจะทำให้เราหลงทาง และเราจะวิ่งตามสิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด ความสุขจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เพราะเรามัวแต่ตามความอยาก แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะสังเกตใจ เรียนรู้ที่จะเข้าใจความอยาก เราเริ่มเห็นความแตกต่างระหว่างความอยากกับความต้องการ เราจะเข้าใจว่าความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้ตามความอยาก แต่ความสุขอยู่ที่ใจของเรา อยู่ที่ความสามารถของเราที่จะสงบ อยู่ที่ความสามารถของเราที่จะปล่อยวาง ทุกครั้งที่เราไม่ปล่อยวาง ความอยากจะดึงเราไปตามกระแสของมัน ใจจะเหนื่อยล้า ใจจะวุ่นวาย ใจจะไม่สงบ แต่ทุกครั้งที่เราเริ่มฝึกปล่อยวาง เริ่มสังเกตความอยากอย่างไม่ตัดสิน เราจะเริ่มรู้สึกว่าใจเบาขึ้น
เราจะเริ่มมีความสุขแม้ไม่ได้นำสิ่งใหม่เข้ามา เราจะเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่เราเคยมองว่าเป็นความสุข อาจไม่ใช่ความสุขแท้จริงเลย เพราะความสุขแท้จริงอยู่ที่ใจเรา อยู่ที่การไม่ถูกความอยากครอบงำ อยู่ที่การเข้าใจความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง ใจที่เข้าใจธรรมชาติของความอยาก จะไม่ยึดติดกับสิ่งใด จะไม่ถูกลากไปตามกระแสความอยาก จะสามารถอยู่สงบกับปัจจุบัน สามารถเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า สามารถยิ้มได้แม้ในความเรียบง่าย และนี่คือจุดสำคัญที่สุด การเข้าใจมนุษย์กับความอยากไม่สิ้นสุด ไม่ใช่การปฏิเสธความอยาก ไม่ใช่การละทิ้งสิ่งที่เราต้องการ แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่เหนือความอยาก เรียนรู้ที่จะสงบใจ เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และเมื่อใจสงบ เราจะพบว่าทุกสิ่งที่เราตามหาอยู่ไกล อาจอยู่ใกล้เราเสมอ อยู่ในทุกลมหายใจ อยู่ในทุกช่วงเวลาที่เราตระหนักรู้ อยู่ในความสงบที่เกิดจากการไม่ถูกความอยากครอบงำ ทุกครั้งที่เราหยุดสักนิด ทุกครั้งที่เราหายใจช้าๆ ทุกครั้งที่เราสังเกตใจตัวเอง เราจะเริ่มเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความอยาก เราจะเริ่มเห็นความสุขที่แท้จริง
ความสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใด แต่ขึ้นอยู่กับใจของเราเอง นี่คือบทเรียนสำคัญที่สุดของชีวิต ความอยากไม่สิ้นสุดเป็นธรรมชาติของใจ แต่การปล่อยวางความอยาก การเข้าใจความอยาก คือหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง ทุกลมหายใจทุกช่วงเวลาที่เราตระหนักรู้ คือการฝึกฝนใจให้สงบ และเมื่อใจสงบ เราจะพบความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับการได้ แต่ขึ้นอยู่กับการปล่อยวาง และนี่คือคำสอนที่อยากให้คุณเริ่มฝึกตั้งแต่วันนี้ เพื่อใจที่สงบ เพื่อความสุขที่แท้จริง เพื่อชีวิตที่ไม่ถูกลากไปตามความอยากไม่สิ้นสุด ลองถามตัวเองดู เรามักยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใดในชีวิตบ้าง บางคนยึดมั่นกับทรัพย์สิน บางคนยึดมั่นกับความสำเร็จ บางคนยึดมั่นกับความรัก บางคนยึดมั่นกับความคิดความเชื่อหรือความทรงจำ เรามักคิดว่าหากเรายึดมั่นสิ่งเหล่านี้ไว้เราจะมีความสุข แต่แท้จริงแล้ว การยึดมั่นถือมั่นเหล่านี้ กลับเป็นสิ่งที่ขังใจเราไว้ ทำให้เราไม่สามารถสงบและมีความสุขแท้จริงได้ ปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราต้องละทิ้งสิ่งที่รัก ปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการไม่ทำอะไรเลย แต่หมายถึงการเข้าใจและยอมรับความจริง เข้าใจว่าสิ่งใดเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งใดไม่คงอยู่ และเมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้ เราจะสามารถยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ทุกข์เกินไป ลองสังเกตชีวิตประจำวัน เรามักกังวลเรื่องอนาคต เรามักโศกเศร้าเรื่องอดีต เรามักวิตกกังวลกับสิ่งที่ไม่แน่นอน นี่คือผลจากการยึดมั่นถือมั่น เรายังจับทุกสิ่งไว้แน่นเกินไป เรายังพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่ถ้าเราฝึกปล่อยวาง ฝึกให้ใจสงบ เราจะเริ่มเห็นว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก ความสุขอยู่ที่ความสามารถของเราในการปล่อยวาง ทุกครั้งที่เราปล่อยวาง ใจเราจะเบา ทุกความวิตกกังวลจะคลายลง ความทุกข์ที่เคยหนักอึ้งจะค่อยๆจางหาย ลองนึกถึงสิ่งที่เราเคยยึดมั่น สิ่งที่เราเคยคิดว่าถ้าขาดไปชีวิตเราจะลำบาก และลองปล่อยมือจากมัน แม้เพียงสักนิด เราจะเริ่มรู้สึกถึงความสงบ เราจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เพราะแท้จริงแล้ว ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามธรรมชาติของมัน เมื่อเราเข้าใจนี้ เราจะไม่ยึดติดกับความทุกข์ เราไม่ยึดติดกับความปรารถนาที่ไม่มีที่สิ้นสุด เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งง่ายๆรอบตัว แม้เพียงลมหายใจแม้เพียงรอยยิ้มแม้เพียงเสียงน้ำไหล สิ่งเหล่านี้เป็นความสุขที่แท้จริง และเราสามารถเข้าถึงมันได้ทันที โดยไม่ต้องตามหาสิ่งใด ความสุขเกิดขึ้นเพราะใจเราเปิดรับมัน เพราะใจเราไม่ถูกความยึดมั่นทำร้าย เพราะใจเราไม่ถูกความอยากครอบงำ นี่คือจุดเริ่มต้นของการปล่อยวาง ปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ต้องสังเกตใจตัวเองทุกวัน ต้องเรียนรู้ที่จะไม่ตัดสินไม่ยึดติด ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน ทุกครั้งที่เราฝึกปล่อยวาง เราจะพบว่าชีวิตเริ่มเรียบง่ายขึ้น เราจะพบว่าความทุกข์ลดลง เราจะพบว่าความสุขเกิดขึ้นง่ายและเป็นธรรมชาติ ปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการหมดสิ้นความปรารถนา แต่หมายถึงการไม่ยึดติดกับความปรารถนานั้น เรายังสามารถรักสิ่งที่รัก แต่ไม่ทุกข์เกินไปเมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงหรือสูญหาย เรายังสามารถทำสิ่งที่อยากทำ แต่ไม่จมอยู่กับความกังวลเรื่องผลลัพธ์ นี่คือการปล่อยวางที่แท้จริง และเมื่อใจเราปล่อยวาง เราจะเริ่มเข้าใจความไม่เที่ยงของชีวิต เข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง และความสุขที่แท้จริงไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใดภายนอก ความสุขขึ้นอยู่กับใจของเราเอง ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราในการปล่อยวาง ทุกครั้งที่เราปล่อยวาง ทุกครั้งที่เรายอมรับความไม่เที่ยง ทุกครั้งที่เราสังเกตใจตัวเองอย่างเข้าใจ ใจเราจะสงบและเปิดกว้าง และเมื่อใจสงบ เราจะพบความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใด แต่เกิดจากการยอมรับและปล่อยวางภายในใจ นี่คือบทเรียนสำคัญที่สุดของชีวิต การปล่อยวางไม่ใช่การหมดสิ้นสิ่งใด แต่เป็นการเข้าใจชีวิต เข้าใจตัวเอง เข้าใจของเรา และเมื่อเราเข้าใจนี้แล้ว ความสุขแท้จริงจะเกิดขึ้นเอง ไม่ต้องวิ่งตามไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องพยายามควบคุม เพราะใจที่สงบและปล่อยวาง คือความสุขที่แท้จริง ทุกลมหายใจทุกช่วงเวลาที่เราสังเกตใจ คือหนทางสู่ความสงบและความสุขภายใน และนี่คือสิ่งที่อยากให้คุณเริ่มฝึกตั้งแต่วันนี้ เพื่อใจที่เบา เพื่อชีวิตที่สงบ เพื่อความสุขที่แท้จริง ลองสังเกตใจตัวเอง คุณเคยสังเกตไหมว่า บางครั้งใจของเรารู้สึกเบาบางครั้งใจของเรารู้สึกหนัก บางครั้งเรามีความสงบภายในแต่บางครั้งเรารู้สึกวุ่นวาย นี่คือสัญญาณของใจ
สัญญาณบอกเราว่าใจของเราอยู่ที่ใด เมื่อใจเรายังถูกความอยากครอบงำ ยังยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งต่างๆ เราจะรู้สึกกังวลว้าวุ่น เราจะรู้สึกเหนื่อยล้าและไม่เคยพอ แต่เมื่อใจเริ่มเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง เราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนแต่ชัดเจน สัญญาณแรกคือความสงบ เมื่อใจเราปล่อยวางเราจะรู้สึกสงบโดยไม่ต้องมีเหตุผล แม้สิ่งรอบตัวจะไม่สมบูรณ์ แม้ปัญหาจะเกิดขึ้น ใจของเราจะไม่หวั่นไหว ความสงบนี้เป็นความสงบที่เกิดจากภายใน ไม่ใช่ความสงบที่เกิดจากการหลีกหนีปัญหา สัญญาณต่อมาคือความเบา ใจที่ปล่อยวางไม่ถูกพันธนาการด้วยความอยาก ไม่ถูกความกังวลทำร้าย ใจจะรู้สึกเบาไม่หนักอึ้งเหมือนก่อน ทุกลมหายใจจะเป็นอิสระ ทุกการตัดสินใจจะไม่ถูกความเครียดครอบงำ เมื่อใจเบาเราจะเริ่มสัมผัสความสุขง่ายๆรอบตัว เสียงนกร้องแว่วแวว แสงแดดยามเช้า สายลมที่พัดเบาๆ รอยยิ้มของผู้คนรอบตัว สิ่งเล็กๆเหล่านี้จะกลายเป็นความสุขที่แท้จริง สัญญาณต่อมาคือความพอเพียง เมื่อใจเริ่มปล่อยวาง เราจะไม่ปรารถนาสิ่งใหม่มากเกินไป เราจะรู้จักพอเพียงในสิ่งที่มีอยู่ แม้มีเพียงน้อยแต่ใจเรากลับเต็มไปด้วยความสงบ
เราไม่ต้องดิ้นรนเพื่อได้สิ่งอื่น เราไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เราจะเห็นค่าของสิ่งเล็กๆ และเริ่มชื่นชมชีวิตในปัจจุบัน สัญญาณต่อมาคือความเข้าใจและยอมรับ ใจที่ปล่อยวางจะไม่ปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่โกรธหรือเศร้าเกินไปเมื่อสิ่งต่างๆ เปลี่ยนแปลง ใจจะยอมรับความไม่เที่ยงของชีวิต ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามธรรมชาติของมัน เมื่อใจยอมรับได้ ความทุกข์ที่เคยหนักอึ้งจะคลายลง ความสงบจะเข้ามาแทนที่ความวุ่นวาย และเราจะเริ่มเห็นความจริงของชีวิตอย่างชัดเจน สัญญาณต่อมาคือความรักและความเมตตาที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ใจที่ปล่อยวางไม่ติดกับความโกรธความอิจฉาหรือความริษยา เราจะมีความรักอย่างบริสุทธิ์ มีความเมตตาต่อผู้คนรอบตัว แม้ผู้คนอาจทำผิดหรือทำร้ายเรา แต่ใจเราจะไม่ถูกความโกรธทำลาย ความรักและความเมตตานี้เกิดขึ้นเพราะใจสงบและปล่อยวาง ไม่ใช่เพราะความปรารถนาหรือความคาดหวัง สัญญาณต่อมาคือความยืดหยุ่นของใจ เมื่อใจปล่อยวางเราจะไม่ถูกสถานการณ์ภายนอกทำลายอารมณ์ เราจะสามารถปรับตัวและรับมือกับปัญหาได้อย่างมั่นคง แม้เกิดเรื่องร้ายเราจะไม่ทุกข์เกินไป แม้เกิดความสูญเสียเราจะไม่จมอยู่กับความโศกเศร้า เพราะใจที่ปล่อยวางเข้าใจความไม่เที่ยงและพร้อมยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น สัญญาณเหล่านี้ทั้งหมดเป็นสัญญาณบอกว่าใจเราเริ่มปล่อยวาง แต่สิ่งสำคัญคือการสังเกตอย่างต่อเนื่อง การปล่อยวางไม่ได้เกิดขึ้นทันที มันต้องฝึกฝนทุกวัน ต้องสังเกตใจตัวเองทุกลมหายใจ ทุกความคิด ทุกอารมณ์ เมื่อเราสังเกตใจเราจะเริ่มเรียนรู้ว่า เมื่อใดใจเรายังถูกความอยากครอบงำ เมื่อใดใจเรายังยึดมั่นถือมั่น และเมื่อใดใจเราสงบและปล่อยวาง ทุกครั้งที่เราตระหนักรู้ เราก็ฝึกใจให้เบาและสงบมากขึ้น และเมื่อใจสงบมากขึ้น เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งง่ายๆรอบตัว เราจะเริ่มรู้ว่าความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งใดภายนอก แต่เกิดจากใจของเราเอง ทุกลมหายใจทุกช่วงเวลาที่เราตระหนักรู้ ทุกครั้งที่เราปล่อยวาง คือสัญญาณของใจที่เปิดกว้าง ใจที่เบา ใจที่สงบ ใจที่เข้าใจ ใจที่มีความรักและเมตตา นี่คือสิ่งที่อยากให้คุณเริ่มสังเกตตั้งแต่วันนี้ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกสงบเบาพอเพียงเข้าใจและมีความเมตตา นั่นแหละคือสัญญาณของใจที่ปล่อยวาง และเมื่อเราเริ่มสังเกตได้มากขึ้น
ฝึกฝนได้มากขึ้น ใจจะสงบมากขึ้น ความทุกข์จะลดลง ความสุขจะเกิดขึ้นง่ายขึ้น และชีวิตจะเต็มไปด้วยความสงบและความสุขแท้จริง ลองถามตัวเองสักครั้ง ว่าความสุขที่แท้จริงของคุณอยู่ที่ใด คุณเคยคิดไหม ว่าความสุขที่คุณตามหามาตลอดชีวิตนั้น มันอยู่ที่การมีสิ่งใดมากมาย หรืออยู่ที่ใจของคุณเอง เรามักถูกสอนมาตั้งแต่เด็ก ว่าความสุข